สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่แถวๆแยกพัฒนาการ จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง อีกสถานีหนึ่ง ก็เป็นสถานีพัฒนาการนะครับที่ตั้งอยู่ ระหว่างจุดตัด รถไฟกับช่วงแยกพัฒนาการ ก็จะถ่ายสถานีรถไฟแต่เผอิญว่า สายสื่อสารเข้ามาบังนะครับมาบังกล้องผม ผมก็เลยต้องไปถ่ายสายสื่อสารด้วยนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาก็คงจะนานนะนะคงจะยาวนานออกไปนะครับคนทำท่อก็ทำท่อไปนะ คนเป็นเจ้าของสายสื่อสาร ถ้าจะลงท่อก็ไปเช่าเขาอีกนะครับไปเช่าด้วยแล้วก็ ต้องลงทุนอีก เรื่องเสียเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คุยกันลำบากเหมือนกัน ตอนนี้ความคืบหน้าของสถานีพัฒนาการนะครับก็ไปได้เยอะแล้วนะก็เป็นสถานีที่อาจจะสร้างช้าหน่อยนึง เพราะว่าเขาก็มีจุดทับซ้อนกับอุโมงค์ด้วยนะครับด้านใต้ก็เป็นอุโมงค์ทางลอด หาแยกพัฒนาการ ก็เป็นสถานีที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิ้งค์นะที่สถานีหัวหมากนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมี รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนด้วย ตอนนี้ก็ยังดูธรรมดานะครับแต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยผมมองว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทำเลทองได้เลยนะนะครับมีรถไฟ ถึง สามสี่ สายนะครับมาเจอกันตรงนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตกแต่งภายในนะครับสำหรับสถานีพัฒนาการ ก็ดูเส้นทางนะครับก็จะมีทั้งมุดทั้งขึ้นนะเหมือน รถไฟเหาะตีลังกานะครับ อ่ารถไฟมาพอดีเลยอ่าเห็นไหม ขนาดรถไฟยังไม่วิ่งกันเต็มที่นะ บรรยากาศยังดูนะครับวิวสวย สามารถจะมาถ่ายภาพถ่ายรูปสวยๆได้ตรงนี้นะผมมองนะอีกหนึ่งไฮไลท์เลยจุดเนี้ย ตรงแถวสถานีพัฒนาการ จุดเริ่มต้นนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะเริ่มที่บริเวณแยกรัชดาตัดถนนลาดพร้าวตรงนั้นก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีลาดพร้าวนะครับแต่เส้นทางก็วิ่งไปตามถนนลาดพร้าว ไปถึงตลาดบางกะปิแล้วก็เลี้ยวขวานะครับข้ามคลองแสนแสบผ่านแยกลำสาลีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วก็เส้นทางนะครับก็วิ่งไปต้องข้ามทางยกระดับถนนกรุงเทพกรีฑาคราวนี้ก็ขึ้นสูงเลยนะครับขึ้นไปที่สถานีศรีกรีฑาเป็นสถานีที่สูงที่สุดในสายแล้วก็ วิ่งไปนะครับวิ่งไปเสร็จไปเจอ ด่วนนะด่วนมอเตอร์เวย์นะครับด่วนมอเตอร์เวย์ข้ามด่วนมอเตอร์เวย์เสร็จมาเจอเส้นทางแอร์พอร์ตเรลลิงขวางหน้าอีกแล้ว ไม่รู้จะข้ามไปยังไงเพราะว่าหมดแรงข้ามมอเตอร์เวย์หมดแรงคราวนี้เลยมุดนะครับมุดลงข้างล่าง มุดลอดใต้ ทางรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงนะครับเขาต้องลงไปอีกลงมานะครับต่ำมากแล้วคราวนี้ นะครับสูงกว่าหลังคารถสองแถวไม่เท่าไหร่นะเป็นจุดที่เรียกว่า เขาเตี้ยมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไปที่สถานีพัฒนาการนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่มีความสนุกสนานอีกสายหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งไปตามถนนศรีนครินทร์จนไปถึงแยกศรีเทพาเส้นทางก็จะ เลี้ยวขวา วิ่งไปตามถนนเทพรักษ์ไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรงตอนนั้นก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งไปเคหะ ตอนนี้เราก็มาอีกหนึ่งสถานีนะครับมากันที่สถานีศรีกรีฑา ก็เป็นสถานีที่สูงมากๆเลยเพราะว่าเขาต้องยกระดับตัวสถานีนะครับเพื่อทางวิ่งเนี่ยต้องข้ามทางยกระดับ ถนนกรุงเทพกรีฑา ก็เลยทำให้สถานีสูงมากนะครับสูงที่สุดเลยของเรียกว่าของรถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ตอนนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงนะครับที่อยู่บริเวณสวนสาธารณะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ตอนนี้แต่ละสถานีนะครับก็มีคนงานค่อนข้างเยอะนะมันจะเป็น สถานีพัฒนาการที่ผ่านมานะครับสถานี ศรีกรีฑา ข่าวก็แว่วมาว่านะครับ จะเปิดในช่วงประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องดูงานก่อสร้างเป็นหลักนะครับว่าการก่อสร้างไปได้แค่ไหนนะครับก็ต้องวิ่งตรงนั้นไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่า ปล่อยไว้นานมากนานมากนะครับ พอวิ่งช้าลงเนี่ยผู้รับเหมาก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าก่อสร้าง หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ตามมา คนงานก็ต้องจ้างต่อไปเรื่อยๆนะครับจากระยะเวลาสามปีก็อาจจะเป็นสี่ปีเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่าย ซึ่ง ผู้รับเหมานี่ต้องแบกภาระตรงนี้นะครับเพราะว่าเส้นเนี้ย ผู้ได้รับสัมปทานนะครับก็เป็นผู้ลงทุน นะเป็นผู้ลงทุนทั้งรถแล้วก็ทั้งการก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เส้นทางลาดพร้าวสำโรงระยะทาง สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรก็มีสถานีรวมทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานีไม่รวมส่วนต่อขยายนะครับ เป็นระบบรถไฟฟ้าแบบรางเดี่ยวแบบคร่อมรางโครงสร้างเป็นแบบยกระดับตลอดเส้นทางเลยมีทางเดินสำหรับอพยพกรณี เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับตลอดเส้นทาง โดยเป็นระบบขนส่งมวลชนขนาดรอง ก็คือเป็นแบบ feeder line นะครับคือเขาจะไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าที่เป็น แบบรางหนักนะครับด้วยแบบขนาดใหญ่ เช่นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้าสายสีส้มประมาณนี้นะครับก็เชื่อมต่อเพื่อ เดินทางเข้าสู่ตัวเมืองนะครับเขาจะวิ่งอยู่ประมาณรอบนอก ตรงนี้ก็เป็นฝั่งที่ อยู่ในฝั่งขาออกนะครับ ด้านข้างของธนาคารไทยพาณิชย์ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่มี จุดขึ้นลงแล้วก็มีฝั่งตรงข้าม ก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็ตรงนี้ก็อยู่ข้างตึกสินมั่นคงเลย นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองใกล้เปิดนะครับอีกไม่กี่เดือนนะก็จะได้นั่ง รถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับสายสีเหลืองเนี่ยก็เรียกว่าเป็น สายแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าการนั่งรถไฟฟ้าโมโนเรลจะเป็นแบบไหน เสียงเขาว่าไม่ดังมากเนี่ยนะครับ จะขนาดไหนนะจะดังขนาดไหนเมื่ออยู่ด้านล่างหรืออยู่บนตัวรถนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในคลิปต่อไปนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะนำความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ